เจริญสมาธิกัน คงใช้เวลา ไม่มาก เนื่องจากพูดทั้งวัน มัน เหมือนกับ หลอดลมหลอดเสียงก็เริ่มมีปัญหาด้วย เราก็เจริญสมาธิ อนุโมทนาสาธุนะครับพวกเราทุกคน ปากขาวแม่ชีด้วย พระคุณเจ้าทุกรูปด้วย ที่เราได้ทำหน้าที่ ของผู้ปฏิบัติบำเพ็ญ ผู้ ฝึกฝนอบรมบ่มบุญบารมีให้แก่ตนเอง ตั้งแต่กิจวัตร ตื่นมาทำวัด สวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนา บิณฑบาตเลี้ยงชีพ กวาดลานวัด ทำความสะอาดในสถานที่ต่างๆ แล้วกิจของสงฆ์ที่เกิดขึ้น อะไรที่เราพอช่วยกันทำได้ เราก็ช่วยกันตามกำลัง ก็เพื่อให้สถานที่มัน สัปปายะมันน่าอยู่ แล้วก็เหมาะสมที่จะต้อนรับ ผู้มาประพฤติปฏิบัติ ผู้มาเยี่ยมมาเยือนแม้ในโอกาสข้างหน้า วันนี้ก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับคณะกรรมการ นะทุกท่านที่ได้มาร่วมประชุม อาจจะไม่ได้ มากเหมือนทุกๆครั้ง เนื่องจากหลายคนก็ มีภาระธุระด่วนๆขึ้นมา ชาวบ้านโนนสังเราเองก็เตรียมจะประชุม เฉพาะชาวบ้านเราในวันพรุ่งนี้แล้วก็ทำบุญ ใหญ่ของชุมชนหมู่บ้าน ก็ใช้เวลาไปกับการเตรียม สิ่งของที่จะร่วมทำบุญในวันพรุ่งนี้ วันนี้ถ้าหากว่าเป็นปกติ ไม่ใช่อธิกมาส ไม่ใช่แปดสองหน วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันมาฆบูชา บุญเข้า จีบุญประทายข้าว ก็แล้วแต่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนจะกำหนด นะบ้านเราก็เลยทำบุญพิเศษ นะมันเป็นวันพระด้วยแล้วก็เป็นวันหยุด ลูกหลานเยาวชนเด็กเล็กเด็กน้อยก็จะได้ร่วมบุญด้วย ส่วนคณะญาติโยมญาติธรรมเราที่ใกล้ที่ไกล อยากมาร่วมใส่บาตรร่วมทำบุญด้วย ในฐานะที่วันพรุ่งนี้เป็นวันพระ วันมาฆบูชาก็เจริญพร ที่ ชาปนสถานวัดบ้านโนนสังเนาะ ทางลงมาวัดนี่แหละ นะที่แรกจะใช้สถานที่ในหมู่บ้าน แต่เห็นว่ามันคับแคบ ก็เลยขอมาใช้ตรงนี้ดีกว่า ทำบุญเสริม บุญเสริมมงคลเสริมความดีให้กับชุมชน นั้นพระคุณเจ้าเราก็ทุกรูปนะครับ นิมนต์ทุกรูป ผ้าขาวแม่ชีก็ทุกคนนี่แหละไปด้วยกัน นะไปด้วยกัน ให้มันจบอยู่ที่นู่น แล้วหลังจาก เสร็จ ที่จริงมันเป็นวันจันทร์เว้ย นะเป็นวันจันทร์ถึงจะเป็นวันมาฆะ นะเข้าใจผิดว่าวันที่2แต่มันก็ใกล้เคียง พรุ่งนี้บุญหลายจะได้ไปปลูกบัว นะปลูกบัวที่ คลองเนรัญชราเนาะ จะเรียกแม่น้ำก็คงไม่เท่าไหร่ แม่น้ำเนรัญชราหรือคลองเนรัญชรา เพื่อระลึกนึกถึง เรื่องราวในพุทธประวัติ สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า คณะกรรมการประชุมกันวันนี้คงไม่พูดธรรมะอะไรเนาะ เล่าบางเรื่องบางอย่างให้เราฟัง นะก็ไม่มีแรงที่จะพูด นะถ้าไม่งั้นก็จะไม่ขึ้นมาหรอก ก็ใช้ร่างกายมานานมาเยอะมากๆพูดมากเลยก็ล้า คณะกรรมการในที่ประชุมทั้งคณะสงฆ์ หลายๆเรื่องที่ประชุม แต่เรื่องที่สมควรที่จะเล่าให้กันฟังได้ก็คือ สถานที่ที่เราถม ที่ปรับพื้นที่ นะที่ประชุมก็ลงมติ ให้เรียกชื่อสถานที่ตรงนั้นว่า เป็นแดนพุทธภูมิ นะแต่ก่อนคิดไว้พูดไว้เมื่อปีใหม่แล้วต่อหลังๆมาคิดว่า ให้เป็นค่ายพุทธบุตร แต่ที่ประชุมก็ลงมติ ส่วนใหญ่ ให้ใช้ชื่อว่าแดนพุทธภูมิ อันนั้นก็ต้องมี แม่น้ำเนรัญชรา อาคารสองชั้น ก็ให้ลงมติเป็นอาคาร เทวทหะ ตรงกลางก็ไม่ต้องถามแล้วเป็นสวนลุมพินีแน่นอน และอีกฟากหนึ่ง เป็นอาคารที่จะ รองรับ พระคุณเจ้าอาคันตุกะครูบาอาจารย์ ก็ให้ชื่อว่า อาคารกบิลพัส คือในพุทธประวัติก็จะมีเมืองกบิลพัส บ้านของพระเจ้าสุโธทนะเมืองของพ่อ สวนลุมพินีวันอยู่ตรงกลางสถานที่ประสูติ แล้วก็อาคาร กบิลพัส คือเมืองอาคารเทวทหะเป็นเมืองแม่ เราก็อาจจะได้ร่วมกัน สวนลุมพินีอาจจะไม่ใช่ธรรมจักรเนาะ แกะแผ่นหินมา ถ้าจะทำ แกะแผ่นหิน เป็นรูป ประสูตินะเป็นสวนลุมพินี เป็นแกะหินสลักเป็นรูปประสูติ มีดอกบัว7ดอก เกี่ยวเหนี่ยวกิ่งสาระ นะผู้คนทั่วไปเวลาคลอด แม่จะนอนจะเป็นส่วนใหญ่ นอนหรือนั่ง นะผู้เคยคลอดลูก แต่พระนางสิริมหามายาพระพุทธมารดา ยืนคลอด นี่คือความต่างนะ สิทธัตถะราชกุมารผู้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลต่อมา ก็จะนั่งขัดสมาธิ นั่งในท้องแม่นี่นั่งขัดสมาธิ หันหน้าออกมา แต่เด็กทั่วไปนี่จะนอนขด นอนขดคุดคู้หันหน้าเข้าหาชาย กระดูกสันหลังของแม่ อันนี้ความแตกต่างในคนพิเศษคนมีบุญ ซึ่งมันไม่ได้มีง่ายๆเป็นล้านล้านปี หลายล้านปีก็จะมีสักคนหนึ่ง นั้นเรามีบุญได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา จะได้ร่วมกันสร้างร่วมกันทำในสถานที่แบบนี้ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะ ถือว่าถวายเป็นพุทธบูชา เราก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจะมากจะน้อย ใช้แรงอาจจะต้องใช้แรงแม่ขาวแม่ชี อีกสักหน่อย 2-3 วันไปข้างหน้า เนื่องจากดินที่เอาเข้ามานะมันมีแต่หญ้าหวาย อันนั้นถ้าเราเก็บออกก่อนให้มันแห้ง ถ้าไม่งั้นมันจะฝังแล้วเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะยากในการเอาออกอีกนะ ถ้าเราไปเขี่ยออกในขณะที่ตอนนี้ยังไม่ได้ฝังรากลึกลงไป ก็จะแก้ปัญหาไป อันนี้ในนอก ในส่วนญาติโยมผู้พอมีโอกาสมีเวลาว่างๆอยากจะร่วมบุญเตรียมงาน ก็อยากให้มาช่วยกันอยู่ดอก เตรียมสถานที่ริมสระถ้าเกิดว่าทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน เพื่อปรับพื้นดิน หากเราจะได้ปลูกต้นดอกพุธ ถ้าไปชำใส่ถุงมาปลูกก็ง่ายดี แต่ว่ามันก็อาจจะต้องลำบากไปอีกแบบนึง หากว่าเราปักชำลงดินเลย ตัดแล้วก็ปักชำลงดินรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น มันก็อาจจะติดขึ้นมา ติดแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง วันนี้นะก็ถือโอกาสชวนไว้นะวันที่2นะเป็นวันมาฆบูชา ถ้าเป็นปีปกติ แต่ว่าเมื่อ8 2 หน วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปกลางเดือน4วันเนาะ วันวิสาขะก็จะไปนู่นไปวันเพ็ญเดือน7วันอาสาฬหบูชาก็จะเลื่อนไปนู่นนะวัน เพ็ญเดือน 8 หลัง จะเป็น 8 2 หน 8 2 ครั้ง เป็นปีที่มีเดือนอาทิตย์กมาศ อันนี้ก็อัศจรรย์อยู่ที่การนับวันนับเวลาของโบราณ มันจะลงตัวลงตัว นะความสามารถความ ปราดเปรื่องของคนโบราณ เรามีอยู่มีกินก็คนโบราณนี่แหละ มีรถมีเรือใช้ก็จากคนโบราณนี่แหละแม้แต่เครื่องบินนะ แม้แต่เครื่องบินแม้แต่จรวด ที่รู้เรื่องทำหลอดไฟฟ้า อะไรนะบุญหลายพอรู้ไหม พี่น้องตระกูลไล่บอกเลยยังไงที่ทำหลอดไฟฟ้ายังไม่ได้เรียนเนาะ ไอน์สไตน์ก็คนโบราณเนี่ย เนาะ ไอน์สไตน์ก็คนโบราณอริสโตเติล ก็คนโบราณ จะบอกว่าคนรุ่นใหม่มันฉลาดกว่าคนรุ่นเก่ามันก็ขี้โม้แล้วเว้ย พระพุทธเจ้าก็คนโบราณใช่ไหม พระเยซูก็คนโบราณพระอัลเลาะห์ก็คนโบราณ จะบอกว่าคนรุ่นใหม่มันฉลาดโอ้ยขี้โม้เหม็นขี้ฟัน ใช่ไหม มีแต่ต่อยอดเข้ามาแล้วก็ขี้โม้ อย่างนั้นแล้ว นั้นเราท่านทั้งหลายเนาะวันนี้ก็ใช้เวลาเท่านี้แหละ มันไม่มีแรงพูด ญาติโยมทางบ้านเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากมาร่วมกิจกรรม เตรียมความพร้อมเมื่อ เช้าเนี่ยได้ประชุมปรึกษาหารือตอนประชุมคณะกรรมการว่า คุณหมอทักษิณาธานีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลโพนขวาวเนี่ย อาจจะนำคณะอสม.มา เตรียมความพร้อมก็เลยให้เป็นวันที่14ซะ วัน14กุมภาพันธ์ มาเกลี่ยฟางในวันนั้นแล้วก็ ทำความพร้อมช่วยกัน ตอนเย็นๆมาก็จะมี คณะนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประมาณ 40-50 คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาพุทธศาสตร์ได้ยังไงเนี่ย จะได้มาร่วมปฏิบัติธรรมค้างคืนกับเรา1คืน วันที่13ค้างที่วัดหนองป่าพง 14มาที่นี่ แล้วคณะกรรมการที่ ร่วม ขบวนการก็จะได้มานอนวัด ปรึกษาหารือกันด้วย ในคืนวันที่ 14 เป็นวันวาเลนไทน์ด้วย อันนี้ก็แจ้งไว้ ผู้ที่ยังไม่รู้ไม่ทราบก็ให้ได้รู้ได้ทราบร่วมกันเนาะ อันนี้ใช้เวลาเท่านี้แหละ ถือว่าเป็นการคุยสัพเพเหระ สู่กันฟังขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี บารมีศีลบารมีที่เราท่านทั้งหลาย ได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมาจงหลอมรวมเป็นตบะ เป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรง สุขภาพจิตที่สงบร่มเย็นอายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ